เอาละ โรงเรียนเมล่อน Playground อยู่กลางน้ำเลย เอาล่ะนักเรียน วันนี้เราจะมา กระโดดวิ่งแข่งกันนะ โอเค เข้าใจไหมไอ้สองตัว ผู้ช่วยครับเข้าใจครับ เด็กใหม่ใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับเด็กใหม่ครับเด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม่ โอเควันนี้เราจะมาแข่งปลากลัวกันโอเค ไป ก็ หายทั้งห้องเลย เอาละนี่คือบททดสอบของแก ตันเดนเดน เอ็นเป็นไงล่ะดูง่ายใช่ไหมล่ะ โอ้มันก็ง่ายนิดนึงนะครับแต่มันแอบแฝงไปด้วยความยาก ช่างเถอะแต่ดูครูนี่ เจือจะ วัดกระโดดตีลังกาวินกระโดดตีลังกา ว้าวจริง ว้าว กระโดดตีลังกา ตึง ตึง เป็นไงล่ะ เจ็บปะล่ะ เห็นไหม ต่อไปนายข้าวโพดโอ้จริงเหรอ กระดูก อุ้ยโอ้จริงง่ายแค่นิดเดียวเองโอ้ย โอ้ ว้าวว่าจะบะฮิวจู ว่าจะบะ ว่าตัว เย้ปืนอุ้ย ว้าว โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวเหงาเลย ต่อไปนายนะฟักทองโอเค จ้าตีลังกาอีกรอบนึงเย้ ก็ครูนี่หว่าไม่ได้กลับ นี่ไปแล้วจ้าว่าไปแล้ว โอ้ย ต่อไปเธอแอปเปิ้ล เร็วเชอรี่วะน่าจะแอปเปิ้ลแหละครับ โอเคจะไปดีไหมเนี่ยก็ไปสิอ่ะ ถ้ากระโดดสลาตา ว้าวเตี้ย โอ้เหมือนจะกระโดดไกลมากนะ แต่ครับ ครูหักแล้วไป รอเล่นยังมันยังมีด่านใหม่ เอาละนี่คือบททดสอบที่สอง วิ่งวิ่ง โอ้ลืม โอเค ทันแทนดีเลยคือบททดสอบของเก๋ เป็นไง ครูไปตรงนู้นแล้วไปแล้ว โอเคนักเรียนเริ่มมากันได้เลย ขบอดแกก่อนเลยอู้ผมอีกแล้วเลยจุ๊บ จุ๊บอีจุ๊บโอ้ตีลังกา ยอนังตะลอว้าวว้าวว้า วยา เจ็บ ต้องมุดรูไปสินะจอไปเลยจ้า อู้จอลงไปเจ้าจ้า โอ้ยโคตรเจ็บ โอ้ จุ๊บ โอ้ โอ้ยมันบาดเท้าจอดอ่ะ ลุยอยู่ โอ้ยลุก โอ้ยโอ้ยโดน ไม่ตาย ไปดูด้วยว่าปวดหัวโอ้โหดีเลยว่าโอ้ยนู่นไปนู่น ไป เอ้ย ข้าวโพดไม่ผ่านนะข้าวโพดไม่ผ่านตาที่สอง โอเค โอ้กดมวย มวย ได้ยัด ฉันจะไปให้ได้ให้ถึงเส้นชัยเดี๋ยวนี้ อ๋อจะตีลังกา ว้า คิดเอ็กเคอา ว้า ไปเลย จุบมุดเข้าใต้รูหูกระลาปึ๊บ เข้าใต้กระลาแล้วก็ไปแล้วจ้าอ่ะ โอ้ยชนหน้าเดือด เล็กมันโคตรแหลมคมเลย ฟักทอง